กับสวัสดีครับกับสวัสดี คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง วิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ เอามาพบมาเจอกันนะครับช่วงบ่ายๆตอนนี้บ่ายโมงกว่าๆนะครับกับแอดวิไลนะครับตอนนี้ แอดวิไลอยู่ที่บ้านนะครับกลับจากทำธุระนะครับ มาพบมาเจอกัน เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ ได้มาแล้วนะครับ คุณพ่อส่งมาใหม่ๆหมาดๆกันเลย กับแนวทางตัวเลขของคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์นะครับ คุณพ่อได้ส่งชุด3ตัวเต็งโต๊ดมาให้นะครับคุณพ่อคุณแม่ที่รอคอยตัวเลขแนวทางครับของคุณพ่อ เซียนศรีเทพนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังแรงใจนะครับ แนวทางของคุณพ่อเซียนศรีเทพด้วยนะครับ ฝากกำลังแรงใจให้ทางแอดวิไลนำนะครับ เอาครับเรื่องของตัวเลขแนวทางครับมื้อนี้ถือว่าเดินทางมานะครับ ก็ถือว่าเคิ่งทางแล้วนะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางประจำงวดวันที่1ครับพฤศจิกายนครับ2567รอคอยติดตามกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่ FC นะครับคอมเมนต์มานะครับ ต้องการอยากให้แอดวิไลติดตาม ตัวเลขแนวทางสำนักใดแน่ที่ทางช่องเฮาติดตามอยู่นี่นะครับ แต่ว่าแอดวิไลก็พยายามติดต่อไปแล้วนะครับ บางสำนักเพิ่นก็ยังบ่ว่างนะครับยังคำนวณบ่ทันเสร็จนะครับ ติดภารกิจก็บ่ว่ากันนะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จเพิ่นก็คงจะส่งตัวเลขแนวทาง มาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ คือเก่าเหมือนเดิม ตัวเลขแนวทางจากสำนักต่างๆนะครับ เอาครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ คุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกากันเลย เดี๋ยวทางแอดวิไล จะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ มือนี้ เฮามาเบิงเฮามาติดตามชุด 3 ตัวเต็งโต๊ดของคุณพ่อเซียนศรีเทพก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้กำลังแรงใจกัน ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ ทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณ คอมเมนต์มีแต่คอมเมนต์ดีๆนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งให้กำลังแรงใจกันไป นะคำนวณต่างๆนะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องของธรรมดานะครับเอาบ่ว่ากัน มีเข้าแน่หลุดแน่เป็นเรื่องของธรรมดา แต่ว่านักคำนวณทุกท่านนะครับกะคงจะอยากให้ FC คุณพ่อคุณแม่มีโชคมีลาภกันสู้ผู้สู้คนนะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางที่นำมาฝากกันเอาครับมื้อนี้ช่วงบ่ายๆไปนี้นะครับทางเอ็ดวิไลกะ คงจะบ่ติดธุระจะปล่อยคลิปตัวเลขแนวทางให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับ ช่วงเช้าก็ปล่อยไปแล้วนะครับติดบนพ่อกล้วยนะครับ งวดที่ผ่านมาติดบนพ่อกล้วยมาถึง2ตัวนะครับมา9กับ2 9อยู่หลักร้อยนะครับ2อยู่หลักหน่วยนะครับปล่อยไปแล้วช่วงเช้านะครับ ช่วงบ่ายมาติดตามกันต่อไปเรื่องของตัวเลขแนวทาง แอดวิไลจะลงไฮไลท์สำนักเพราะว่าส่งมา 2-3 สำนักแล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะลงไฮต่อเนื่องกันเลยนะครับ ชุด3ตัวเต็งโต๊ดนะครับของคุณพ่อเซียนศรีเทพ1พฤศจิกายนครับเขียนตามเลยเด้อครับชุดแรกนะครับ0 5 4 1 5 4แล้วก็4 5 4ก็สรุปแล้วนะครับ ก็คือ54นะครับ54เพราะว่าหลักร้อยจะมี041นะครับ ชุด2ตัวพอคุณพ่อตัดออกมาให้เลยนะครับในชุด3ตัวเต็งโต๊ดนะครับคือ ให้ฟันมาคู่เดียวเลยนะครับ ชุด3ตัวเต็งโต๊ดเป็นบนนะครับ วงกลมมาเลยเม็ดเดียว จะมี0มี1มี4ครับหลักร้อยนะครับ คู่แรก0 5 4คู่2 1 5 4คู่ที่3 4 5 4บนอย่างเดียว คุณพ่อคุณแม่เบิ่งสคริปต์ให้ดี นะครับเป็นบน แนวทางชุด3ตัวเต็งโต๊ดของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ มีแค่นี้นะครับงวดนี้นะครับ1พฤศจิกายนนะครับ2567ชุด3ตัวเต็งโต๊ดของคุณพ่อเซียนศรีเทพ ชุด3ตัวมีแค่3ชุดนะครับ ฝากแชร์ออกไปนะครับคลิปนี้ เพื่อโชคเพื่อมานำคุณพ่อนะครับบ่แน่บ่นอนนะครับ เคยแตกตรงๆมาแล้วนะครับชุด3ตัวเต็งโต๊ดของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ ครับช่วงบ่ายนี้ คุณพ่อคุณแม่รอติดตามเพราะว่าแอดวิไล นะครับได้รับตัวเลขแนวทางถือว่ามาหลายสำนักแล้วนะครับช่วงบ่ายๆแอดวิไลจะลงให้ต่อเนื่องกันเอาให้ถึงประมาณสักทุ่ม2ทุ่มกันเลยมื้อนี้นะครับ ช่วงบ่ายแอดวิไลหมดธุระแล้วนะครับ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางกันต่อไป ขอกราบขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับคอยให้กำลังแรงใจกันนะครับ ตัวเลขแนวทางถือว่า ช่วงนี้ เดินทาง นะครับมาถึงครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวทางเอ็ดวิไลจะพยายามนะครับน้องเมย่าก็ส่งมาแล้วนะครับ น้องเมย่านะครับที่ปล่อยไปแล้วนะครับก็ถือว่ามีหลายสำนักยังสรุป หรือว่าบอสรุปแน่นะครับสรุปไปแล้วก็มีอย่างสาวสกลนี่ก็สรุปแล้วนะครับ มาคลิปเดียวอน้องจานก็สรุปแล้วมาคลิปเดียว น้องฟ้างามนี่ก็ยังบ่สรุปเจ๊สวนยางก็ยังไม่ได้ปล่อยนะครับยังหลายสำนักอยู่นะครับ ที่ปล่อยไปแล้วแต่ว่ายังบ่สรุปนะครับ ยังไม่สรุปนะครับ สาวสกลก็ยังไม่สรุป สำหรับเลข หวยซองนะครับซอง80,000ปล่อยไปแล้วนะครับซอง80,000สายพอก็ปล่อยไปแล้วนะครับ แล้วก็ซอง50,000ล่างอย่างเดียวครับงวดที่ผ่านมามาเต็มเต็มศูนย์นะครับ ก็ปล่อยไปแล้วนะครับ คงเหลือ ซอง60,000แล้วก็น้องเมย่าติดตามกันไปนะครับ ช่วงบ่ายๆแอดวิไลจะลงให้อย่างต่อเนื่องเพราะว่าไม่ติดธุระอะไรแล้วนะครับ ช่วงบ่ายๆมื้อนี้ ขอกราบขอบคุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งตอนนี้กลับมาจากบ้านสวนแล้วกับน้องออสการ์เอาน้องออสการ์สวัสดี FC แน่
สวัสดีครับ
ไป เบิ่งดูแลคุ้ยกับน้องออสการ์ครับเพิ่งกลับมาจากบ้านสวน มื้อนี้ช่วงบ่ายๆก็จะให้น้องออสการ์ไป อยู่นำน้องคุ้ยผู้เดียว นะครับแอดวิไลจะลงคลิปแนวทาง ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน เอาให้ถึง2 ทุ่มครับมื้อนี้นะครับ เพราะว่า ตัวเลขแนวทางเขาได้รับมาหลายแล้วนะครับ FC ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับขอกราบขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับ คลิปนี้จะล่าคุณพ่อคุณแม่ไปนะครับ แนวทางของชุด 3 ตัวเต็งโต๊ดของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ มีแค่ 3 ชุดนะครับ 054 154 454 คุณพ่อฟันมาเม็ดเดียวชุด 2 ตัวตัดออกมาจากชุด 3 ตัวเต็งโต๊ดคือ 54 เม็ดเดียวบนอย่างเดียว จากลาคุณพ่อคุณแม่กันไป เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ